กลับมาแล้วนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ เรามาต่อกันเลยกับมวยคู่ที่ 2 ดีกว่าครับผมในพิกัด 63.5 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ระหว่างมวยดีเดือดที่มาพร้อมกับอาวุธหนักจากชัยภูมินะครับ วันนี้จะมาดวลเดือดกับมวยพันโหดจากเม็กซิโก เม็กซิโกหรือไทยจะคว้าชัยชนะไปต้องติดตามครับ The next fight of tonight, Thailand versus a fighter from Mexico. Let's welcome Anuar Martinez from Mexico. และตอนนี้ครับขอต้อนรับแสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยจากประเทศไทย และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วครับผม Introducing first from the blue corner at 30 years of age with a fight record of 28 fights, 18 wins and 10 losses. คนนี้นะครับเป็นนักสู้จากลาตินอเมริกา อาวุธของเขารุนแรงดุดันและกล้าได้กล้าเสียนะครับ From Mexico, Anuar Martinez. และสำหรับนักชกในมุมแดงของเราครับอายุ 21 ปีครับชกมาแล้ว 54 ครั้งชนะมา 31 แพ้มา 20 ครั้งนะครับ บอกได้เลยว่าคนนี้เป็นมวยอาวุธหนักพลังล้นเหลือและฟิตซ้อมมาเต็มร้อย ที่สำคัญวันนี้เขาบอกมาว่าเขาพร้อมดับเครื่องชน เพราะฉะนั้นเม็กซิโกดูให้ดีๆ จากชัยภูมิประเทศไทย แสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณประสิทธิ์แก้วทอง
ฟังครูชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์โชคดีเข้ามุม
มาถึง Muay Hardcore มวยพันดุคู่ที่ 2 วันนี้ครับ พิกัดน้ำหนัก 63 กิโลครึ่ง แสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยวันนี้นะครับเจอกับนักมวยเม็กซิกันครับอานัวมาร์ติเนส
คู่ที่2ครับคู่แรกนั้นสวยงามเหลือเกินครับศิลปะ การใช้ศอกกลับหรือว่าหิรันม้วนแผ่นดินครับ แสงอาทิตย์แสงจักรครับชื่อจริงของเขา ก็ใช้ชื่อจริงเป็นชื่อนักมวยครับแสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยโดนกวาดไปแล้วครับ21ครับจากชัยภูมิครับ
ส่วนอานูมาร์ติเนสนะครับนักมวยเม็กซิกันนะครับวัย 30 ปี สูง 167 เซนติเมตรครับ 28 ครั้งชนะ 18 แพ้ 10 ครั้ง ซ้อมอยู่ที่สู้ตายมวยไทย
เดินขยับจิ้มโอ้โห 1-2ครับแม่เสียวไส้ครับต้องระวังนะครับ
อุ้ย
ชาวเม็กซิโกรายนี้ร่างกายดูแล้วแม่ หนาบึกแข็งแรงเลยครับ แล้วขึ้นมานี่กล้าจ้วงกล้าบวกกล้าแลกนะครับ เผลอไม่ได้นะครับคุณมารุตครับ
โดยเฉพาะทักษะการใช้หมัดนะครับ
ครับ
ทางด้านของเม็กซิโกนี่ถือว่านักมวยระดับโลกนี่มีเพียบครับ
สู้ตายมวยไทยนี่ก็นู่นแหละครับด้านล่างมุมน้ำเงินครับนพรัตน์เกียรติกำธรครับอดีตนักมวยดังนะครับ
ใน ครับ
เดี๋ยวกล้องคงจะแพลนจับไม่เห็นครับ รายนี้อยู่ในสายศึกวันทรงชัยครับในอดีต ประเภทบูสบันหันแหลกนะครับ ส่งเข้าประกวดครับโอ้ยจิ้มครับแม่ดีว่าดึงหลบเกี่ยวแล้วดูครับเกี่ยวแล้วกล้าสวนนะครับ
เปิดก่อนเลยครับทางด้านแสงอาทิตย์ แหมด้านหลังทางด้านของอาโนมาร์ติเนสนี่สักลายเสือด้วยนะครับ
สับขาครับแม่ หมัดแรงสับขาครับเอาละครับ เป็นสูตรสำเร็จครับมวยหมัดต้องเจาะฐานล่างครับ โครงเคลงโครงเคลงหรือเปล่า
เจาะมาเจาะคืนครับ แม่กำปั้นหมัดหน้านี้น่ากลัวกันทั้งคู่ครับหมัดซ้าย ต้องจับจังหวะให้ดีเลยครับ มีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หลับกันทั้งคู่ครับคู่นี้
ดูดีๆนะครับ ใจอย่าไปจดไปจ่ออยู่กับกระทงนะครับวันลอยกระทงทำหน้าที่บนสังเวียนให้เรียบร้อยก่อนครับ ยังมีเวลาครับ ได้รับการชูมือแล้วยังไปฉลองกันทันครับ เป็นประเพณีที่สวยงามของประเพณีไทยครับ เอาครับมวยไทยกีฬาไทยประเพณีไทยเราต้องเชิดชูภาคภูมิใจครับมาเป็นชุดแล้วครับจิ้มหมัดสับขาครับแสงอาทิตย์
บริเวณเบ้าตานี่เริ่มจะมีรอยช้ำเลยครับทางด้านของอาโนมาร์ติเนสครับเบ้าตาซ้าย
เสียวเหลือเกินครับเสียวเหลือเกินครับคุณมารุตครับ มาตีนี้นี่เกร็งกำปั้นแน่นเลยนะครับ นพรัตน์เองก็พามามวยมาต่อยบ่อยครับที่นี่รู้เกมครับรู้เกียรติศัพท์ดีครับเป็นยังไงครับ
เริ่มเดินเข้าชิดแล้วครับแสงอาทิตย์ครับ หันล่างครับหันให้พะวง
นี่ครับ
โอ้โหดูหมัดหน้าครับ
ถูกต้องครับแบบนี้ถูกต้องนะครับ เจาะให้เจ็บเจาะให้สะดุ้งก่อนครับต้นขาซ้ายหน้า แม่มีอาการโอ้ยดูต้นขาซ้ายหน้าครับเอาครับสับอีกแล้วครับ มองไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นแผลเก่าหรืออะไรครับช้ำเลยครับ
กลับมาที่เดอะบาซาเธียเตอร์ถนนรัชดาภิเษกนะครับวันนี้ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ รับวันลอยกระทงและก็ฮาโลวีนครับ เดือดกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับมาถึงคู่ที่2คู่นี้ครับแสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยกับอานัวมาร์ติเนส
ดูน่าจะเป็นแผลเก่านะครับคุณมารุตครับ น่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบริเวณต้นขาครับไปดูภาพช้าก่อนครับ นะครับต้นขาซ้าย
นี่ครับโอ้โหเอาชายโครงรับเต็มๆเลยครับ ทางด้านของอาโนมาร์ติเนส ลูกนี้เกี่ยวครับแล้วก็คืนเช่นกัน หมัดน่ากลัวเหมือนกันครับทางด้านของแสงอาทิตย์
ลุ้นกันต่อครับผ่านไปยกแรกครับ แสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยครับจากชัยภูมิวัย21อานัว30แล้วนะครับ สู้ตายมวยไทยครับ ด้านล่างนพรัตน์เกียรติกำธรครับขาโหด มวยในอดีตครับแม่มีโยกสับขาครับ ต้นขาอีกแล้ว อาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองนะครับบนเวที เม็กซิโกส่งเข้าประกวดมาหลากหลายจริงๆครับมวยทางช่อง8หลากหลายหมายถึงว่าครอบคลุมทั้ง6ทวีปแล้วครับ
โอ้โหเจอศอกเข้าไปแล้วครับทางด้านอานูมาร์ติเนส แหม่ สับแต่ละทีนี่เร็วแล้วก็แรงครับแสงอาทิตย์
นี่ แหละครับเหตุไฉนต้องสวมยางกันฟันนะครับคุณมารุตครับ ยางกันฟันนี่เป็นการป้องกันอันตรายในเบื้องต้นครับ แล้วก็ของใครก็ต้องของมันด้วยนะครับยืมสวมกันไม่ได้นะครับ รูปปากรูปฟันนี่ไม่เหมือนกันครับ จิ้มหมัดอีกแล้วครับโอ้โหจัดหนักเลยครับแสงอาทิตย์ เริ่มกดดันแล้วครับทางด้านของแสงอาทิตย์
มาร์ติเนสนี่เริ่มจะแย่แล้วครับโอ้โหเตะแต่ละทีนี่ดังจริงๆครับ
สับขาครับมีอาการให้เห็นแล้วครับโอ้ย
เอ้ามีอาการครับโอ้โหปูนาขาเกมาแล้วครับ ไหวไม่ไหวครับมาร์ติเนสเอ้าเจอกำปั้นเข้าไป อยู่ที่ทางด้านแสงอาทิตย์แล้วครับ จะบรรจงจัดให้แบบไหนครับโอ้โหแล้วดูต้นขาครับ
โอ้โหดูครับ เป็นรอยแผลเก่าอยู่แล้วนะครับ แม่แสบๆคันๆครับตอนนี้ ยังชาๆอยู่นะครับ
แหมตอนนี้ครับแสงอาทิตย์ก็เสิร์ฟใหญ่เลยครับ
โอ้ยดูอาการแล้วน่าเป็นห่วงครับ โอ้โหดูครับแย่แย่แย่เพื่อรอจังหวะครับ แย่แย่แล้วก็สับครับคุณมารุตครับสับต้นขาครับ
โอ้แล้วใจเย็นจริงๆครับแสงอาทิตย์วันนี้ครับเอาหนักเอาชัวร์ก็ว่าครับ ไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อครับค่อยๆเดินเบียดเดินตัดมุมเข้าไป
สะสมความเจ็บปวดไปเรื่อยนะครับ
แหมตอนนี้ครับปากคอนี่บวมเป่งไปหมดแล้วครับทางด้านอาโนมาร์ติเนส ต้องประคองตัวเลยครับโอ้โหเจอหมัดขวาเข้าไปครับ เริ่มจะไม่น่ามีสมาธิแล้วครับอ้าวมีตัดลำตัวมาเหมือนกันครับระวังครับแม่
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าไปล้อเล่นครับ
โอ้ยไม่ไหวครับ
โอ้ยไม่ไหวครับ แม่เจอต้นขาไปเยอะๆหนักๆตั้งแต่แข้งแรกยกแรกแล้วนะครับโอ้โห ดูครับ
เอาละครับ มากันต่อครับตอนนี้ครับแสงอาทิตย์น่าจะจัดชุดใหญ่เลยเลยครับ แม่แต่ว่าใจของอาโนมาร์ติเนสใหญ่เหลือเกินครับยังไม่ยอมครับ
ครับรอดไม่รอดครับยกนี้โดนไปหนึ่งนับแล้วนะครับ
โอ้โหวันนี้มวยแต่ละคู่ครับโหดจริงๆครับ
ช้ำไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ต้นขาซ้ายแม่ ไม่ไหวหรือเปล่าครับไหวไหมไหวครับอาจารย์ประสิทธิ์เห็นท่าแล้วไม่ไหวครับ โอ้โห
ก็ถือว่า
มีตำหนิไปก่อนครับคุณมารุตครับ
กัดฟันยืนได้ถึงยกที่2นี่ก็หัวใจสุดยอดแล้วนะครับอาโนมาร์ติเนสครับ
แม่ดูครับทีมแพทย์ขึ้นไปปฐมพยาบาลแล้วครับเบื้องต้น โอ้ไปมีบาดแผลครับไปมีจุดตำหนิครับแล้วโดนเตะนี่เตะเต็มๆนะครับ เอานะแข้งเตะครับแม่ยิ้มหล่อเลยครับทางด้านของแสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทยนี่แค่คู่2ครับเจ้าสัวน้อยมวยไทยส่งเข้าประกวด2รายครับ อีกคู่หนึ่งก็คือดังก้องฟ้านะครับ คู่ที่5อ่ะไปดูไฮไลท์ก่อนครับคุณมรุตเชิญครับ
นี่ครับจัดชุดใหญ่ชุดหนักเลยครับแสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทย โอ้โหแล้วดูครับลูกนี้ครับเตะเข้าเต็มข้อพับเลยครับ เป็นใครก็ต้องร่วงเลยครับ จากนั้นครับดาบ2 3 4ก็ตามมา นี่ครับนี่แข้งสุดท้ายนะครับ โดนสะสมมากนะครับคุณเชื้อชัยครับ
แม่หลอกก่อนนะครับหลอกหนึ่งจังหวะครับเหมือนจะยกให้เตะที่ไหนได้ครับไม่เตะครับรอขาก้าวลงมาแล้วเตะครับ โอ้โหช่างเหลือร้ายจริงๆครับแสงอาทิตย์ ไม่ไหวครับดูอาการแล้วโบกมือดีกว่าครับอ่ะพบกายรัชนนท์ครับ
คืนนี้นะฮะ มวย Hardcore มวยพันธุ์ดุของเราเนี่ยดุเดือดจริง ๆ ครับน็อกกันไปอีกแล้ว And your winner by way of technical knockout, red corner แสงอาทิตย์เจ้าสัวน้อยมวยไทย วันนี้บอกว่า มาแบบดับเครื่องชนนะฮะ แล้วเขาก็มาแบบดับเครื่องชนจริง ๆ ด้วย เตะยังไงให้เลือดออกขนาดนั้นตอนนี้พักหายใจสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมามันกันต่อกับมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุ